เดี๋ยวก็รวย เดี๋ยวก็รวย
ค่ะทำไงนะคะ แล้วก็มาบีบตรงกลางอีก
นี่คือขนมปั้นสิบนะคะที่นำเอาวัตถุดิบในท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงอย่างปลาสลิดบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการมาทำเป็นไส้ขนมโด่งดังไกลไปทั่วโลกเลยละค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับคุณภาวินีทองมากหรือว่าพี่เล็กนะคะเจ้าของธุรกิจขนมปั้นสิบเพลินตาค่ะสวัสดีค่ะพี่เล็กคะ ค่ะพี่เล็กคะแนวคิดในการที่นำเอาปลาสลิดนะคะมาเป็นไส้ของขนมปั้นสิบนี่เกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
จริงๆปั้นสิบจริงๆนะคะมันก็เป็นไส้ปลาอยู่แล้วนะคะทีนี้เราคิดว่าถ้าเราอยู่บางบ่อเนี่ยสินค้าที่ขึ้นชื่อของบางบ่อก็คือปลาสลิดเราก็เลยนำเนื้อปลาสลิดแห้งมาทำขนมปั้นสิบอะค่ะซึ่งเป็นสูตรดั้งเดิมของคุณแม่นะคะ
จุดเด่นของขนมปั้นสิบเพลินตานี่คืออะไรคะ
จุดเด่นก็คือแป้งบางกรอบนุ่มไม่อมน้ำมันนะคะแล้วยิ่งไส้ปลาสลิดเนี่ยจะเป็นไส้ที่จะมีความหอมของเนื้อปลาสลิดนะคะซึ่งมันลงตัวกับสมุนไพรกับเครื่องเทศได้อย่างดีเลยล่ะ
สำหรับแพคเกจจิ้งของขนมปั้นสิบเนี่ยนะคะดูแล้วมีความทันสมัยแล้วก็สะดุดตามากเลยมีแนวคิดในการออกแบบอย่างไรบ้างคะ
เป้าหมายจริงๆที่ทำขนมปั้นสิบซึ่งเป็นขนมไทยโบราณนะคะเราตั้งใจว่าเราต้องการที่จะส่งออกเพื่อให้คนต่างชาติทานบ้างเราอยากออกแบบให้เป็นไทยแต่เป็นไทยที่แบบว่าสีสันเป็นโมเดิร์นหน่อยค่ะแล้วให้คนรุ่นใหม่หยิบแล้วก็จับดูค่ะ
ทราบว่าขนมปั้นสิบของพี่เล็กนะคะมีส่งออกไปต่างประเทศด้วยส่งไปที่ไหนคะ
ขนมปั้นสิบเพลินตาส่งไปที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ
นอกจากไส้ปลาสลิดแล้วยังมีไส้อะไรอีกบ้างคะ
นอกจากไส้ปลาสลิดแล้วจะมีไส้ปลากระพงแล้วก็มีเห็ดห้าชนิดนะคะ
มีช่องทางการจำหน่ายอย่างไรบ้างคะ
ตลาดในออฟไลน์ของเราเนี่ยนะคะจะมีที่วางจำหน่ายอยู่ก็จะมีตลาดน้ำบางน้ำผึ้งค่ะแล้วก็ออกงานตามงานแสดงสินค้าของหน่วยราชการค่ะด้วยวิกฤตของโควิดนะคะตอนนี้ตลาดออนไลน์ดีมากค่ะ
นอกจากนี้นะคะขนมปั้นสิบของพี่เล็กยังได้รับการคัดเลือกให้อยู่ใน OTOP Select นะคะอยู่ในสินค้ากลุ่มกินดีด้วยนะคะ
ขนมปั้นสิบของพี่เล็กเป็นสินค้าดีเด่นของจังหวัดสมุทรปราการนะคะต้องขอบคุณนะคะกรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะที่ คัดเลือกเราอยู่ในกลุ่มของกินดีนะคะตรงนี้สามารถที่จะต่อยอดให้พี่เล็กได้ก็พัฒนาให้เราในการสร้างแบรนด์มากขึ้นนะคะ แล้วให้เรา co-branding กับอากิโกะนะคะส่วนมากลูกค้าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นเราอยากให้กลุ่มวัยรุ่นนะคะได้ทานสินค้าไทยๆของเราอะค่ะ
ซึ่งอีกไม่นานนะคะก็จะมีการส่งออกไปยังประเทศจีนด้วยนะคะ
ตอนนี้จะเป็นเซตของผลไม้โดยตรงนะคะ ด้วยความที่ว่าเราคิดว่าประเทศจีนน่าจะสนใจผลไม้มากกว่า เราก็เลยเอาสินค้าผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาไทยเนี่ยค่ะไปใส่ในผลไม้อะค่ะ
สิ่งที่สำคัญมากกว่ารายได้ก็คือการอนุรักษ์ขนมไทยไม่ให้สูญหาย และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่เล็กภูมิใจมากนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เล็กมากค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่คือโคมไฟรังไหมเย็บมือนะคะ สินค้าในกลุ่มอยู่ดีค่ะ ที่พัฒนามาจากรังไหมใส่การดีไซน์ที่หลากหลายเข้าไปนะคะ จนกลายเป็นของตกแต่งที่ดูดีมีราคา ตอนนี้เราอยู่กับคุณกิติศักดิ์ขจรภัยหรือว่าคุณหนึ่งนะคะ เจ้าของแบรนด์โซคูลค่ะ สวัสดีค่ะคุณหนึ่งคะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณหนึ่งคะอยากทราบว่าไอเดียที่นำเอารังไหมมาผลิตเป็นของตกแต่งบ้านนะคะ ชนิดต่างๆ อย่างเช่นเป็นโคมไฟเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรคะ
ครับ ก็ในส่วนของจังหวัดสระบุรีเรานะครับมีศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสระบุรีครับเราก็ได้เอารังไหมเนี่ยครับมาต่อยอดแล้วก็มาเพิ่มมูลค่าแต่เดิมเนี่ยเราทำเป็นพวงกุญแจรังไหมหลักสิบบาทก่อนแล้วเราก็ไปเข้าโครงการจากภาครัฐเนี่ยนะครับแล้วก็ไปอบรมกันเราก็ได้มาต่อยอดมาทำเป็นโคมไฟรังไหมเย็บมือครับ
ผลิตภัณฑ์ของเรานอกจากจะใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นแล้วนะคะ กระบวนการผลิตก็ยังใช้ฝีมือของคนในชุมชนอีกด้วยนะคะ
ก็จะเป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็คือเอาเวลาว่างแล้วก็มาทำมาเย็บต่อกันทีละชิ้นละชิ้นแล้วก็ใช้ความปราณีตอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าโคมไฟรังไหมที่เป็นไฮไลท์เราครับหนึ่งอาทิตย์ถึงจะได้หนึ่งลูกขึ้นมานอกจากเราเห็นแบบนี้แล้วเรายังมีการย้อมจากเปลือกไม้ด้วยย้อมจากเปลือกปูนก็ได้สีน้ำตาลจากธรรมชาติด้วยครับผม
ด้วยดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครนะคะทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นมีมูลค่าเพิ่ม บางชิ้นราคาหลักหมื่นเลยนะคะ
โคมไฟของเราเนี่ยนอกจากเป็นของแต่งบ้านด้วยยังเอามาสามารถทำเป็นแจกันก็ได้ด้วยตอนนี้เราทำโคมไฟขนาดประมาณหนึ่งเมตรที่ส่งโรงแรมราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ในเรื่องของช่องทางการตลาดก็มีทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะคะ
เราก็ผ่านทางห้างสรรพสินค้าและอีกอย่างหนึ่งก็จำหน่ายผ่านสนามบินนะครับอย่างในส่วนของตลาดออนไลน์เราก็ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆของภาคเอกชนก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าอย่างดีเลยครับผม
มีการส่งออกไปต่างประเทศบ้างไหมคะ
มีการส่งออกบ้างแต่เราจะเน้นขายในประเทศไทยมากกว่าแต่ลูกค้าที่จะซื้อก็คือจะเป็นญี่ปุ่นเป็นหลักเลยครับ
การที่เราได้รับเลือกให้เป็น OTOP Select นะคะในสินค้าประเภทกลุ่ม Live Well หรือว่า อยู่ดีนะคะทำให้ทางกลุ่มเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเพิ่มเติมอย่างไรบ้างคะ
ครับในส่วนของอ่าในในกรมนะครับจะมาส่งเสริมด้านการตลาดเอาสินค้าเนี่ยไปไว้ในห้างสรรพสินค้าในสนามบินนอกจากนั้นยังพาเราไปออกบูธในเมืองทองหรือว่าในสถานที่ต่างๆด้วยอีกช่องทางหนึ่งยังหานักออกแบบมาช่วยออกแบบผลิตภัณฑ์แล้วก็ออกแบบบรรจุภัณฑ์จนให้สินค้าเราจากเป็นสินค้าแบบ OTOP ปกติจนเป็นสินค้า OTOP พรีเมียมแบบ Select แบบนี้ครับ
มากกว่าการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ให้มีคุณค่าก็คือการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเป็นหนทางพารวยของเราในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณหนึ่งมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ติดตามชมรายการหนทางพารวยได้ทุกวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง เจ็ด HD รายการหนทางพารวย รายการที่จะพาคุณไปพบกับความร่ำรวย สวัสดีค่ะ